สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวนะคะ ติ่มซำนะคะ มารับประทานติ่มซำร้านบุญรัตน์นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลตลาดใหญ่นะคะอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต สวัสดีค่ะพี่พูดกับเพื่อนๆหน่อย สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อของรัฐบุญส่งครับรับรัตนะครับ
อ๋อ เป็นเจ้าของร้านหรือเปล่า
ใช่ครับผม
อ๋อเป็นเจ้าของร้านนะคะ วันนี้แอดการนะคะ มาซื้อนี่ของหนูใช่ไหมมาซื้อขนมจีบกุ้งขนมจีบหมูแล้วก็ฮะเก๋านะคะ เดี๋ยวพี่วางไว้ก่อนนะคะอ่าขายดีไหมคะช่วงนี้พี่อ่าเรื่อยๆนะอ๋อเพราะว่าเนื่องจากโรควิบวับวิบวับนะคะขออนุญาตพี่ถ่ายให้เพื่อนๆได้รับประทานนะคะ นี่คือเพื่อนๆฮะเก๋านะ แล้วก็มีลูกชิ้นนะคะ ต่างๆนานาฮะเก๋าขนมจีบกุ้งนะคะขนมจีบหมูนะคะ เพื่อนๆอร่อยนะคะยั่ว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 น้ำลายเพื่อนๆนะคะอ๋อเขาทำตรงนี้แล้วนะรายการก็นะคะเพื่อนๆนี่คือติ่มซำนะคะ อาหารเช้าเป็นร้านที่มีชื่อเสียงนะคะ ในจังหวัดภูเก็ตนะคะ บุญรัตน์ก็อยู่ในอันดับต้นๆเลยนะมีชื่อเสียงตั้งแต่แอดการนะคะ เป็นเด็กๆนะคะ ก็เขาเปิดแล้วร่วม สี่สิบ ปีนะน่าจะร่วม สี่สิบ ปีก็เป็นร้านติ่มซำที่มีที่เก่าแก่มากที่สุดในจังหวัดภูเก็ตนะคะ ตั้งอยู่ที่ ถนนนะคะเยาวราชนะคะ ติดกับถนนพังงาใกล้ๆกับวงเวียนสุริยเดชนะคะ เพื่อนๆถ้าหากท่านนะคะ เดินทางมาเที่ยวจังหวัดภูเก็ตนะคะ อย่าลืมแวะมารับประทานนะคะ ร้านติ่มซำนะคะ บุญรัตน์นะคะ อยู่ใกล้กับวงเวียนสุริยเดชเพราะว่าทำไม เขาถึงขายดีนะคะ เพื่อนๆเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่สีนะ ฮักเขาเรียกว่าขนมจีบหมูเขาไม่ได้ใส่สีเลยนะคะ เป็น original นะคะ พี่ยกถาดขนมจีบหมูมาให้ดู นะ เพื่อนๆนี่คือขนมจีบหมูที่เขาไม่ใส่สีนะคะ อร่อยๆนะคะ เพื่อนๆไส้ก็ทะลักเลยนะคะไส้เยอะนะคะ แป้งน้อยนะคะ ขอบคุณพี่นะคะ ที่นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ เพื่อนๆเขาจะขายดีมากๆ นอกจากว่าเขาจะมีขนมจีบฮะเก๋าก็มีของทอดด้วยนะจ๊ะ นะคะก็จะมีของทอด อร่อยอร่อยนะคะ วันนี้ก็มีลูกค้าเยอะนะ ลูกค้าเยอะนี่ลูกค้าก็เป็นลูกค้ามาซื้อของมาซื้อเอ่อติ่มซำนะคะ ตอนเช้า แอดการก็จะขอนะคะ ถ่ายบรรยากาศนะคะ รอบๆนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆนะเขาจะ ยุ่งนะคะ มากมายเลยนอกจากว่าเราก็จะมีน้ำด้วยนะเขาจะขายน้ำนะคะ นี่น้ำดูแลสุขภาพนะคะ อาจจะเป็นน้ำกระชาย แล้วก็น้ำกระเจี๊ยบนะคะ เพื่อนๆนะคะ แล้วก็ร้านเขานะคะ ปกติจะ ปกติจะ ยุ่งมากเลยนะคะ จะมีคนมาเยอะแต่ว่าสังเกตว่าเขาไม่มีโต๊ะเลยนะคะ ในร้านเขาเขาไม่มีโต๊ะเขาจะให้ลูกค้าซื้อแล้วก็นำไปรับประทานที่บ้านนะคะ วันนี้แอดการก็กำลังจะเดินทางไปลงเรือยอชต์นะคะ ก็เลยแวะนะคะ มาซื้อขนมจีบของร้านบุญรัตน์นะคะ ขนมจีบของแอดการนะคะ นี่ถุงนี้นะคะของแอดการพี่ขออนุญาตหยิบขนมจีบให้หน่อยได้เลยขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่นะขอบคุณที่ให้ถ่ายรูปนะคะ ก็ขายดิบขายดีนะคะพ่อค้านะ bye bye นะคะ ขอบคุณมากเลยจ้า สวัสดีค่ะ เพื่อนๆก็ติดตามรับชมนะคะ เค เค กาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel นะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้แอดการด้วยนะจ๊ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคน